เกิดอะไรขึ้น ทำไมเพจดังหลายๆเพจได้ถล่มโพสต์ถึงซ้อแอน แอนอรดีกัน จน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทนไม่ไหวเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว ทุกคนขาหลังจากซ้อแอนได้ไปออกรายการดังรายการหนึ่งทำเอาชาวเน็ต รวมไปถึงเพจดังเนี่ยไม่ทน ออกมาโพสต์ถึงซ้อแอนกันรัวๆ อาจจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น เดี๋ยวสาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับซ้อแอน บอสบอยศิริชัย แล้วก็เต้าเพชรเต้าพลอยกันด้วยนะคะ วันนี้สาวไอจะพาทุกคนมาอัปเดตทางด้านซ้อแอนกันสักหน่อย ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นต้นคลิป สาวไอขออัปเดตผลงานซ้อแอนให้ฟังกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยซ้อแอนได้ไปทำการแสดงอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายน คืนนี้พบกันที่สุพรรณบุรี พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้พี่น้องคะที่สุพรรณบุรีเนี่ย ชาวเน็ตหรือว่าแฟนหมอลำเนี่ยค่ะเข้าไปให้กำลังใจซ้อแอนกันอย่างล้นหลาม ส่วนคืนนี้ซ้อแอนจะไปทำการแสดงนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนนี้พี่น้องศรีราชา พี่น้องชลบุรี มาม่วนกันเยอะๆนะคะ งานสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณสวนสุขภาพเทศบาล เมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรี เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ใครที่อยู่ใกล้จังหวัดชลบุรี อย่าลืมไปให้กำลังใจซ้อแอนกันเยอะๆเด้อพี่น้องค่ะ บอกเลยว่างานนี้คือสนุกแน่ๆ มันแน่ๆเนาะพี่น้องค่ะอ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าพี่น้องค่ะ ล่าสุดเนี่ยคุณแอนได้ไปออกรายการดังรายการหนึ่งก็คือรายการ Song Rider ซึ่งเป็นการเอานักแต่งเพลงนะคะมาแต่งเพลงให้กับศิลปินที่เชิญไปในวันนั้น เลือกเพลงเพลงนั้นมาร้อง และศิลปินคนนั้นนะคะจะต้องร้องเพลงที่ตนเองเลือก ใครที่ได้รับนะคะการคัดเลือกจากศิลปินเพลงนี้ไปก็คือเราก็จะเป็นผู้ชนะไปเนาะ ซึ่งในวันนั้นพี่น้องซ้อแอนเลือกเอาเพลงนี้ค่ะ ยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี้ แล้วเพลงนี้ทุกคนพอปล่อยออกไป เชื่อไหมทุกคนคะตอนนี้คือล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนเพจดังอย่างเพจลูกทุ่งออนไลน์นะคะ ได้ออกมาโพสต์บอกว่าซ้อแอนอรดี ยอดวิวล้านแตกยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี่ จัดหนักต่อเนื่องสำหรับเพลงรายการ Song Rider ล่าสุดเพลงยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี่ ที่แต่งโดยเจี๊ยบนิสา ร้องโดยแอนอรดี ถูกใจแฟนๆ เป็นอย่างมาก ฟังวนกันฉ่ำจนยอดวิวล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยสุดยอดมากจริงๆ ยังไม่พอนะคะ เพจดังอย่างเพจข่าวคนลูกทุ่งนะคะ ก็ได้โพสต์เอาไว้เหมือนกันบอกว่า โชว์เสียงใสเป็นธรรมชาติแต่มีเสน่ห์ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงชัดเจน แอนอรดีกับซิงเกิลยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี่ เพลงในรายการ Song Rider คำร้องทำนองเจี๊ยบนิสาเรียบเรียงนะคะ โจทย์ นาทะณัฐพงษ์สมงาม เอ็ม วี แอนอรดีในชุดสวยๆ ใสๆ หวานๆ เป็นเพลงช้าซึ้งๆ แนวอินดี้อีสานที่มาฉีกแนวเสริมกระแสความปัง แรงซิงเกิลบังเอิญมันได้อะของแอนอรดีอย่างลงตัว ล่าสุดยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี้ ยอดวิวพุ่งทุบล้านแรกเรียบร้อยแล้ว โดยยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายในมือนี้ คือหนึ่งในสิบเพลง สิบศิลปินรายการ Song Rider ของนักแต่งเพลงที่เข้าแข่งขันสร้างเพลงใหม่ให้ศิลปินดังในแต่ละสัปดาห์ เพลงที่มียอดวิวสูงสุดในยูทูบเบอร์อันดับแรก จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการ Song Rider ทุกพุธเวลา สองทุ่มห้านาทีช่อง Workpoint ทุกคนขา เพลงนี้ซ้อแอนนะคะ หยิบเอามาจากคุณเจี๊ยบนิสาที่เป็นนักแต่งเพลงที่เข้าไปแข่งขันในรายการ Song Rider และเพลงนี้คือบอกเลยว่าเข้ากันกับซ้อแอนมากๆ เหมือนกับว่าแต่งมาให้ซ้อแอนร้องให้กับบอสบอยศิริชัยยังไงอย่างนั้นเลย ทำเอาแฟนคลับที่ได้ฟังเพลงนี้ก็รู้สึกอิน และก็ชอบในน้ำเสียงของซ้อแอนบวกกับ เอ็ม วี ที่หวานๆซึ้งๆ และถ้าหากว่าเพลงนี้นะคะทุกคนคะติดหนึ่งในสิบเพลง แล้วก็เป็นสามเพลงอันดับแรกที่มีผู้ชมผู้ฟังมากที่สุดในช่อง YouTube จะเป็นเพลงที่เข้าชิงชนะเลิศต่อไป พี่น้องไปปั่นวิวไปฟังเพลงนี้เยอะๆเลยค่ะพี่น้อง เพื่อให้เพลงนี้นะคะได้เข้าชิง เพราะบอกเลยว่านะเพลงนี้เพราะมากจริงๆ อยากให้เป็นเพลงกระแสอีกหนึ่งเพลงของซ้อแอน จริงๆเพลงของซ้อแอนไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมา ก็เป็นเพลงกระแส และเพลงที่ยังเป็นกระแสอยู่นั่นก็คือเพลงบังเอิญมันได้อะตอนนี้พุ่งทะยานไปที่ ยี่สิบสาม ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย และก็มีการรีมิกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้เพลงสนุกมากขึ้น จังหวะโจ๊ะมันมากขึ้นนะคะพี่น้องขาถือได้ว่าซ้อแอนเนี่ยประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลเพลงนะคะ งานที่คิวแน่นคิวเต็มตลอดทั้งปี รายการดังๆนะคะพี่น้องขาก็ จ่อคิวจองตัวซ้อแอนไปร่วมรายการก่อนหน้านี้เนี่ยคือไปทั้งครอบครัว ก็คือรายการคุยแซบโชว์เนาะไปพร้อมกับต้าเพชรต้าพลอยรวมไปถึงนะคะบอสบอยศิริชัย และล่าสุดทุกคนค่ะซ้อแอนของเราจะไปออกรายการดังอีกแล้ว ซึ่งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเตรียมให้กำลังใจซ้อแอนกันได้เลย ที่มีพิธีกรดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัย และก็คุณแอปทักษอรนะคะ แล้วก็คุณชมพู่ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดใจเรื่องลูกเรื่องครอบครัว แล้วก็ถามถึงการทำงานของซ้อแอนบอกเลยว่า ทีเซอร์ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะซ้อแอนสวยมากในรายการนี้ แล้วก็จะมีการยิงคำถามนะคะพี่น้องค่ะจะเปิดใจเรื่องอะไรบ้าง ยิงคำถามเรื่องอะไรบ้าง เราก็ต้องติดตามกันต่อไป แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจซ้อแอนกันเยอะๆนะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องสามนะคะทุกคนค่ะไปให้กำลังใจซ้อแอนกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ทุกคนสาวไอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับซ้อแอนนะคะพี่น้องค่ะขอให้ซ้อแอนเนี่ยทำงานแล้วก็หาเวลาพักดูแลตัวเองบ้าง เพราะเราเห็นว่าซ้อแอนเนี่ยคิวงานแน่น คิวงานเต็มตลอดทุกวันตลอดทั้งปี กลัวว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพออย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แฟนคลับแฟนหมอลำรวมไปถึงสาวไอเนี่ยเป็นห่วงมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านคุณบอยศิริชัย ตาเพชร ตาพลอย ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสำหรับมือนี้พี่น้องสาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ